สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไรนะครับ แต่ผมจะมา อยากจะขอความร่วมมือจากคนที่เล่น YouTube กันนะครับ คือพักหลังๆเนี่ยนะครับ เหมือน YouTube เขาจะปล่อยๆนะครับ ไม่ค่อย พวกเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ไม่ค่อยจะแรงนะครับ อย่างพวกหนังนะครับ จะสังเกตว่าจะมีหนังมาให้เราดูแบบเกือบทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ก็จะมีไอ้พวก ทำ YouTube ที่ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงนะครับ เนี่ยก็จะเอาภาพ แบบเนี้ยนะครับ ภาพแบบเรท18 บวก มาเป็นหน้าปกนะครับ เอาภาพวาบวิววาบวิวอะไรพวกนี้มาใส่นะครับ ส่วนมากจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็จะหลอก ให้เราคลิก คือผู้ใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม ไปถึงเด็กนะครับ เด็กก็จะ อย่างเราก็เข้าใจอยู่นะครับว่า แต่ถ้าเป็นเด็กมาเจออะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมนะครับเนี่ยลองคลิกเข้าไปก็จะเป็นหนัง ภาพหน้าปกก็จะเป็นเนี่ยครับ พวกเนี้ยลองคลิกเข้าไปดู เนี่ยครับ หนังพวกนี้มีเยอะมากนะครับ คือ นี่ครับลองดูเข้าไปดู ก็จะเป็นหนังนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวิดีโอหรือเปล่านะครับ แต่มัน คือมันไม่สมควรนะครับ เพราะว่ามันดูสาธารณะครับ ถ้าเป็น 18 บวกต้องมันน่าจะถามอะไรสักหน่อยนะครับ ผมก็เลยอยากจะ มันจะมีวิธีรายงานนะครับว่า มันไม่เหมาะสมนะครับ คือเราเห็นแล้วมัน ถ้าปล่อยไปก็คือ มันติดอยู่ในใจเนี่ยนะครับ เหมือนว่าเราเห็นคน อะไรทำไม่เหมาะสม ผมก็ไม่ได้ว่าเจ้าของอะไรนะครับ แต่โดยรวมๆคือมันสาธารณะนะครับ เนี่ยเปิดมาเจออะไรพวกเนี้ย เนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ เอาภาพปกที่เป็นหนังมาใส่ก็ยังดีนะครับ อย่าเอาภาพแบบนี้มาใส่เลย ผมว่ามัน ไม่เหมาะสมนั่นแหละครับ ก็จะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการรายงานในพวกที่ใส่ อะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ก็คลิกถ้าเป็นคอมนะครับ ก็เข้ามาเปิดตรง นี่ครับ เปิดเข้ามาแล้วก็มันจะมีตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปหนึ่งทีครับ ก็จะมีรายงานตรงนี้นะครับ ก็คลิกรายงานนะครับเขาก็จะ มีข้อ อะไรให้เรา เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ นี่ครับก็ชี้ดูก็จะ รวมถึงภาพกราฟิกที่มีการแสดงออกทางเพศภาพเปลือยและเนื้อ เนี่ยครับก็สามารถแจ้งได้รุนแรง แสดงความรังเกียจ แสดงความเกลียดชังไม่เหมาะสมอันนี้นะครับ พฤติกรรมที่เป็นอันตรายการละเมิดต่อเด็ก สแปมหรือทำให้เข้าใจผิด ก็ตัวหนังเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเนี่ยก็เป็นหนังธรรมดานะครับ เราก็จะผมว่าน่าจะเข้าข่ายตรงนี้นะครับสแปมหรือทำให้เข้าใจผิดนี่นะครับ เนี่ย ทำให้เข้าใจผิดนะครับ ก็พอคลิกติ๊กมันก็จะมีห้องให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยมันก็จะมีภาพขนาดย่อที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเข้าข่ายไอ้ตัวนี้นะครับภาพขนาดย่อ ถ้าเรารายงานไป YouTube ก็จะแจ้งทางเจ้าของ ที่ อัพหนังเรื่องนี้ แล้วเจ้าของเขาก็อาจจะไปเปลี่ยนภาพหน้าปกให้มันเป็นภาพหนังภาพอะไรที่มันไม่ติดเรทนะครับ ผมก็จะแจ้งไปประมาณว่า ภาพอะไรนะภาพ ขนาดย่อ ไม่เหมาะสม กับเด็ก และ เยาวชน รบกวนแจ้งให้เจ้าของ รบกวนแจ้งให้เจ้าของ คลิป เปลี่ยนด้วยครับ ขอบคุณครับ ประมาณนี้นะครับ ละเมิดสิทธิ์แล้วเราก็ส่งนะครับ ส่งไปให้ทาง YouTube เขาตรวจสอบดำเนินการนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะก๊อปไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแจ้งไอ้ตัวพวกนี้บ้างเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้น เด็กเยาวชนเข้ามามันจะเป็นยังไง ให้มันถึงวัยก่อนค่อยรู้ก็ได้ คือหลานผมนะครับเขาก็เล่นแท็บเล็ตเล่นอะไรเปิดมาเจออย่างนี้มันก็ เมื่อก่อนมันไม่มีนะแบบเนี้ย ที่จริง YouTube ก็น่าจะดูหน่อยนึงนะครับ ถ้าทีมงาน YouTube ได้เข้ามาเจอก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าให้มันมีไอ้พวกแบบนี้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่เว็บ อะไรแนวเว็บผู้ใหญ่นะครับ ก็จะรายงานนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เข้าใจผิดแต่ถ้าเกี่ยวกับอันอื่นพวกด่ากันแรงๆก็ เนี่ยครับแสดงความรุนแรงหรือรังเกียจอะไรนะครับก็ใส่ไปนะครับ แต่อันนี้ผมจะแจ้งไว้ที่ ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งไปนะครับ อันนี้ นะครับก็เราก็ค่อยๆแจ้งนะครับร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างภาพนี้ ก็แจ้งไปนะครับ เจ้าของคลิปเขาก็อาจจะมาเปลี่ยนให้นะครับ YouTube คงจะยังไม่ต้องลงโทษขั้นรุนแรงอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเราไม่แจ้ง ก็เหมือนตำรวจนะครับ ทำผิดซึ่งหน้าแต่ไม่มีคน ไม่มีผู้เสียหายไม่มีผู้อะไร เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับ ต้องมีคนเสียหาย นี่นะครับนี่อันนี้ก็เพิ่งจะอัพใหม่ๆนะครับก็มาแนวเลยครับแนว หลอกให้คนเข้าไปดูครับ เอา รายงานวิดีโอนี้ วิดีโอและผู้ใช้ถูกแจ้งจะได้รับ อาจจะมีคนแจ้งมาแล้วหรือเปล่า เราก็มาไล่ดูนะครับถ้าเจอ นะครับอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย มันก็อาจจะเป็น YouTube ที่สร้างมานะครับ คุณได้ตั้งค่าสถานะวิดีโอหลายรายการเมื่อเร็วๆนี้โปรดดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ วิดีโอและผู้ใช้ที่ถูกแจ้งจะได้รับการตรวจสอบภายใน 24 ชั่วโมง หรือว่าเราจะแจ้งได้ไม่เกิน2คลิปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันเห็นเยอะจน เนี่ยครับอะไรอย่างเงี้ย มันอะไรเยอะแยะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม